ขอบคุณครับขอบคุณครับจากจุดครับขอบคุณแฟนจ๋าครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยู่ครับ จ๋าครับ ครับ ครับ นะครับ จ๋าครับเดี๋ยวครับ ครับครับ แฟนจ๋าได้ไม่ว่าเสียงใคร เสียงสนชีวิตนี้ง่าย เช้าสายบ่ายเย็นก็มา อย่าลืมสัญญาไม่ได้เอ็นนา เออ ที่ก็มา แฟนจ๋าอย่าเพิ่งไปไหน แฟนจ๋า เพียงสายตามือมอง ลมมาไม่สมอง ขอเพียงแค่กำลังใจ อย่าลืม สัญญา เธอให้ไหว จะลืมกดแชร์กดไลค์ จะได้ไม่คิดว่าจะ ข่าวเขาว่าไปตามช่องใหญ่ ลืมช่องเล็กไม่ได้ รู้ไหมหัวใจตั้งลา นั่งนอนร้องไห้ หัวใจปวดนี้แทบปา ไม่ยอมกินข้าวกินปลา นอนนอนน้ำตาอยู่ไหน แหวน จ้า ให้ผมผิดหวัง จะลิ้นไว้เพียงลำพัง อย่าลืมความรักเมื่อวาน ยิน เสียงนี้อย่าเพิ่งรำคาญ ก็โตรักเขามานาน นอนฝัน แฟนจ๋า สำหรับวันนี้ข้าวเย็นกับมาสุครับ ข่าว ข่าวว่าไปตามช่องใหญ่ ลืมช่องเล็กไปได้ รู้ไหมหัวใจหนักหนา หนักนอนร้องไห้ หัวใจหมดที่แต่ปา ไม่ยอมกินข้าวกินปลา นอนรอน้ำตาอยู่ไหน แฟนจ๋า ทำให้ผมผิดหวัง อย่าทิ้งไว้เพียงลำพัง จะลืมความรัก ว่า ได้ยิน เสียงนี้อย่าเพิ่งรำคาญ จุดตัวระคง นอนฝัน แฟนจ๋า ขอบคุณครับขอบคุณครับความเป็นใจผมครับ คนร่ำรวยครับ ตานานเจนความสุขครับ ขอบคุณครับ